ก็ อันนี้คือพูดแค่เครื่องอย่างเดียว ซึ่งเครื่องเป็นเครื่องมือหนึ่งเท่านั้น แต่ว่านอกจากเครื่องอ่ะมันมีอีกไหมมันมีแบบพวกการฉีดด้วย แล้วพวกการฉีดอ่ะมันก็มีย่อยไปเยอะมากๆเลย ตั้งแต่แบบกลุ่มที่เป็นแบบ hyaluronic acid อย่างเดียวที่เป็น HA อ่ะเขาเรียก HA แต่ว่าเป็นแบบส่วนแบบ non cross-link HA มี cross-link HA รวมถึงแบบมีฉีด biostimulator มีฉีดเป็นตัวแบบเป็น PN polynucleotide ซึ่งพวกเนี้ยทั้งหมดอ่ะมันมี mechanism ที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าช่วยได้แบบก็แล้วแต่อันนะซึ่งผมไม่อยากลงรายละเอียดเพราะว่ามันเยอะฉีดอะไรหมอโบท็อก โบท็อกซ์อะจริงๆไปช่วยเรื่องแบบรอยเหี่ยวย่นใช่ไหมแต่ว่าเป็นรอยเหี่ยวย่นจาก mechanical จาก muscle ซึ่งมันจะเป็นปัญหาชั้นที่ 4 แต่การที่ไปฉีดทำให้ mechanical ไอตัว muscle มันขยับน้อยลงรอยเหี่ยวย่นมันไม่มีชั้นที่ 1 ก็ได้ไปด้วยเรื่องโบท็อกซ์เนี่ยมันก็มีแบบคนเริ่มเอามาใช้ใน indication อื่นๆ นอกจากแค่แบบการ